เรนาต้าเปิดตัวพรีเซนเตอร์แบมแบม GOT เซเว่น พร้อมกับการเปิดตัวยอร์ช ยงศิลป์ในฐานะ MUSE คนไทย เป็นคนไทยที่ไปดังไกลถึงระดับโลกและยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับเหล่าอากาเซ่ไทยแบบสุดๆเลยค่ะสำหรับศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยสุดฮอตแบมแบมกันต์พิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT เซเว่น ที่ล่าสุดนั้นได้สร้างความเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกในรอบ ห้า ปีของแบรนด์เรนาต้ากับเรนาต้าอัลตร้ามีผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารและ บี บี Plus ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะยกระดับสุขภาพของผู้บริโภคชาวไทยให้มีสุขภาพที่ดี ภายใต้แนวคิดการดูแลตัวเองทางภายในภายนอกในแบบที่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ภายใต้สโลแกน Best of Me โดยได้เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับงาน Brand New Renata Press Conference A Magical Showcase
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับที่ได้เป็น MUSE คนแรกของทางแบรนด์ด้วยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผม
ก็อย่างที่เราแจ้งไปนะครับว่าเรามีความตั้งใจมากๆนะครับที่อยากจะส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัว Ultra Me เนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในการร่วมงานกับน้องยอดในครั้งนี้เนี่ยน้องยอดจะมีส่วนสำคัญนะครับในการพาเรนาต้า Ultra Me ให้เป็นที่รู้จักกับทุกๆคนแน่นอนครับโอ้สำหรับน้องแบมแบมนี่ก็ต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นเกียรติสำหรับพวกเรามากๆนะครับเพราะว่าน้องแบมถือว่าเป็นแบบศิลปินระดับโลกนะครับวันนี้เขาให้เกียรติพวกเรามานะครับในการเป็นพรีเซนเตอร์ตัว Ultra Me เราก็จะไม่ทำให้โอกาสนี้นะครับมันเสียเปล่าและจะไม่ทำให้น้องผิดหวัง อยากที่จะผลักดันนะครับผลิตภัณฑ์ Ultra Me แบรนด์คนไทย ให้รู้จักไปทั่วโลกเหมือนที่น้องแบมแบมเป็นศิลปินคนไทยที่ดังไปไกลระดับโลกเลยครับ
ใช่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคนที่รักษาสุขภาพ เพราะว่าเราเองก็ดูแลเรื่องสุขภาพเยอะมากๆ แล้วก็เอ่ออาหารเสริมเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับแมทนะคะ ก็เอ่อแนะนำตัวนี้เลย เพราะว่ารับรองว่าทดแทนมื้ออาหารได้นะคะ มีสารอาหารครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยมี อย.ค่ะ
ก็ณปัจจุบันนี้ครับก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับในสำหรับของแคมเปญของน้องแบมแบมด้วยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่นะครับ ไลน์ แอดนะครับ แอดนะครับ เรนาต้าจุด official ครับ
จริงๆก็อย่างที่น้องยอดแจ้งไปบนเวทีแล้วนะครับ ในปีนี้นะครับกิจกรรมกับลุงยอดเราก็จะมีทั้งเรื่องของ ad นะครับ digital ad นะครับยังรวมถึงในเรื่องของ fan meeting ด้วย อันนี้ต้องรอติดตามได้เลยนะครับ